สวัสดีครับนะสวัสดี FC ต้องไปเถอะครับผมนะครับนะวันนี้พามาเบิงน้องซันนี่นะครับนะตัวนี้เป็นลูกสาวของดวงตะวัน5ล้านนะครับนะ ตัวนี้นะครับอายุ4เดือนกว่าๆพี่น้องครับนะ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งการตรงการโตครับนะ เบิ่งใบครับมาดีครับนะ ใบดีมากทรงหูดีเลยครับนะ ที่สำคัญการโตพี่น้องครับนะแข้งขาครับใหญ่ครับหัวตัวนี้ครับ อายุเพิ่ง4เดือนกว่าๆครับ หูแข้งขาพี่น้องครับนะ เบื้องหลังครับนะ หลังนี่เป็นนั่นเลยนะครับนะเป็นแผ่นเลยนะครับ โอ้นะ อ๋อตัวแข้งขาพี่น้องครับ ตัวนี้สิง่ายขนาดครับงัวน้อยตัวนี้ครับนะ มาลูกมาลูก ตัวนี้เป็นน้องสาวของมะลินะครับเป็นน้องสาวของมะลิ ตัวนี้น้องซันนี่นะครับนะ ลูกสาวตัวเก่งของดวงตะวัน5ล้านอีกตัวหนึ่งนะครับแม่เป็นฟีนิกซ์นะครับนะ เป็นฟีนิกซ์นะลูกสาวฟีนิกซ์นะครับ ซื้อแดงมรกตนะครับ นะตัวนี้น้องซันนี่นะครับ แข้งขาใหญ่ครับหัวน้อยตัวนี้ ถือว่าเป็นหัวแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่เลยนะครับ อายุเพิ่ง4เดือนนิดๆนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ของพี่ติ๊กนะครับสุภาษิตฟาร์มนะครับอยู่บ้านซับขอน นะตำบลหนองยางเสืออำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับนะกับบ่ไกลกันนะกับฟาร์มจิโกฟาร์มนะครับนะ ตัวนี้กับพอเขากับบ่ไกลกันนะครับ นะอยู่ใกล้กัน อ่ะรู้มา ทรงดีนะครับนะถึงว่าทรงดีใบสวย นี่4เดือนใหญ่ ไล่ใหญ่มาแล้วครับ นี่นะครับนะ พี่สาวนะครับนะดังโกงมาเลยนะครับ เบื้องดังกระบาลครับ ตัวนี้เป็นพี่สาวนะครับนะฮะเกิดจากแม่เดียวกันนะครับแต่พอเป็นมาริโอนะครับ มาริโอตัวนี้ยกดีขนาดครับตัวนี้เป็นงัวที่การโตดียกดี นะครับนะการโตดียกดี ลำโตยาวนะครับนะ ถ่ายเต็มนะเบื้องถ่ายครับ ยาวนะครับนะ การโตดีครับนะ ถ่ายสวยนะ ถ่ายบ่หักงัวตัวนี้ นะ ด่างพรมเลยนะ ใบกว้างครับนะ นี่ลงคลิปไปหลายรอบแล้วนะสำหรับ น้องมะลินะครับ ด่างนี่โกงเลยนะครับ ด่างคมกริบเลยตัวนี้18 เดือน ลำตัวยาวมากครับ แม่เขาเป็นงัวด้านดีครับนะแม่เขาเป็นงัว ใบกว้างดีนะครับนะ พอจะได้ตัวนี้แล้วนะครับนะ กลับมาเป็นนี่เลยนะครับนะ น้องซันนี่นะครับ น้องซันนี่ กำลังดีครับกำลังมาดีฮะ ตัว เดี๋ยวอัปเดตให้ชมด้วยครับนะพัฒนาการของน้องซันนี่นะครับ ของพิติ๊กนะครับ4 เดือนกว่านะครับ ไงครับหัวตัวนี้ไงแน่นอนเลยนะเพราะว่าแข้งขาไงแม่เขาไงครับ แม่เขาก็ไง อ่ะลงมา
ไหนเขาแข่งกันไหนก็จะเอาไปแล้วเขาเลย เออไป ไปฝังบางทีก็สองข้อ
วันนี้ก็ มะลินะครับ ซันนี่โอเคพี่น้องครับนะพบปะกันไหมนะครับสวัสดีครับ